เครื่องทำโดนัทจิ๋ว 4 รุ่น แต่ละรุ่นมีข้อดีข้อเสียยังไงราคาเท่าไหร่ โดนัทที่อบได้จากแต่ละเครื่องหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันจ้า ก่อน test เครื่องเดี๋ยวมาผสมแป้งโดนัทกันก่อนนะคะ ใครมีสูตรโดนัทอยู่แล้วอยากดูแค่การ test เครื่อง
กด
ข้ามไปดูนาทีที่ 1.37 เป็นต้นไปได้เลยจ้า การผสมแป้งโดนัทใช้นมสด 150 ml นมที่ใช้ใช้นมกล่อง นมขวด หรือนมโรงเรียนก็ได้ เติมน้ำส้มสายชูลงไป 2 ช้อนชา น้ำส้มสายชูจะช่วยให้เนื้อโดนัทนุ่มขึ้น แต่ไม่ทำให้โดนัทเปรี้ยวนะคะ ไม่ต้องกังวล คนนิดหน่อยให้พอเข้ากัน แล้วตั้งทิ้งไว้ 5-10 นาที นำชามผสมมา 1 ใบใส่น้ำตาลทรายลงไป 160 กรัม น้ำมันพืช 150 กรัม คนนิดหน่อยให้น้ำตาลทรายกระจายตัว ขั้นตอนนี้น้ำตาลทรายจะไม่ละลายในน้ำมันพืชนะคะ แค่คนให้กระจายตัวเฉยๆ จากนั้นนำแป้งเค้ก 290 กรัม ผงฟู 12 กรัม ร่อนลงไปในชามผสม เติมไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชากลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา น้ำ 100 ml สุดท้ายใส่นมผสมน้ำส้มสายชูลงไป นมผสมน้ำส้มสายชูที่ตั้งทิ้งไว้เขาจะมีลักษณะเป็นลิ่มๆไม่ต้องตกใจนะคะ นั่นคือเรื่องปกติ คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วหยุดมือทันทีนะคะ เพราะถ้าคนนานเกินไปเดี๋ยวเนื้อโดนัทที่ได้มันจะแข็งแล้วก็เหนียว หลังคนถ้าตัวแป้งมีเม็ดเล็กๆปะปนอยู่เล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้ไม่มีปัญหานำแป้งที่ผสมแล้วใส่ขวดบีบแล้วพักทิ้งไว้ 15 นาทีก่อนใช้ มาดูเครื่องทำโดนัทจิ๋วตัวแรกนะคะ เครื่องสีแดงตัวนี้เป็นของ Fry King รุ่น FR-C13 การใช้งานเครื่องทำโดนัทจิ๋วทุกรุ่นป้าจะทำเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเสียบปลั๊ก warm ให้ร้อนทาน้ำมันพืชเคลือบบางๆให้ทั่ว กำลังไฟของเครื่อง Fry King จะอยู่ที่ 700 วัตต์อบได้ครั้งละ 6 ชิ้น ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 400 ไปปลายๆถึง 500 นิดๆการรับประกันเขาจะรับประกัน 1 ปี เครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะแตกต่างจากอีก 3 รุ่นที่เหลือก็คือว่าตัวเครื่องเขาจะแบบแบนๆนะคะ สามารถพลิกกลับด้านเครื่องได้ในระหว่างที่อบโดนัท ตัวแผ่นสีดำๆที่ลูกศรชี้เนี่ยสามารถถอดออกมาแล้วล้างได้สำหรับการอบโดนัทจิ๋วนะคะ เครื่องทุกรุ่นป้าจะบีบแป้งลงไปให้เกือบเต็มพิมพ์ ปิดฝาเครื่องแล้วอบ 1-2 นาที จากนั้นจับเครื่องพลิกกลับด้านแล้วอบต่ออีก 1-2 นาที หรือจนกระทั่งได้สีของโดนัทที่เข้มตามต้องการ โดนัทที่ได้จากเครื่องรุ่นนี้จะฟูอวบสวย ใครอยากได้โดนัทสีเข้มกว่านี้เพิ่มเวลาที่ใช้อบเอาเนอะ เครื่องรุ่นนี้ตัวเคลือบทำออกมาดีนะคะ ขนมไม่ติดพิมพ์ มีคนเคยถามว่าป้าตอนอบโดนัทเนี่ยต้องล็อกเครื่องตรงนี้หรือเปล่า คำตอบก็คือจะล็อกหรือไม่ล็อกก็ได้จ้า อย่างล็อตนี้ป้าจะไม่ได้ล็อก ผลที่ได้ดูเหมือนว่าโดนัทจะฟูกว่าตัวที่ล็อกเครื่องด้วยซ้ำนะเนี่ย แต่ถ้าไม่ล็อกตอนพลิกกลับด้านต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าตัวพิมพ์มันเคลื่อนเนี่ยโดนัทมันอาจจะแบบมีรอยทับได้ ถ้าโดนัทมีติ่งส่วนเกินเราสามารถตัดแต่งได้เนอะ มาต่อที่เครื่องรุ่นที่ 2 นะคะของ Homemate ตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ 800 วัตต์ อบครั้งหนึ่งได้โดนัท 7 ชิ้น สายไฟรุ่นนี้จะยาวกว่ารุ่นอื่นก็สะดวกในการใช้งานดี ราคาอาจจะแรงกว่ารุ่นอื่นนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆมีรับประกันให้ 1 ปี เครื่องรุ่นนี้จะต่างกับตัว Fry King ตรงที่ด้านบนของเครื่องโค้งอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพลิกกลับด้านเนี่ย ตัวเครื่องมันจะแบบคลอกแคลกคลอกแคลกแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านค่อนข้างยาก ดังนั้นไม่ได้แปลว่าเครื่องทำโดนัทจิ๋วทุกรุ่นจะสามารถพลิกกลับด้านได้ จะพูดยังไงดีล่ะ มันก็พลิกกลับด้านได้ละค่ะ อย่างที่เห็นแต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังอะค่ะ ถ้าโดนมือขึ้นมานี่แย่เลยนะ เดี๋ยวป้าจะบีบแป้งลงไป บีบให้เกือบเต็มพิมพ์เหมือนเดิม ปิดฝาแล้วอบ 2-4 นาที หรือจนกระทั่งได้โดนัทสีที่ต้องการ อันนี้ป้าจะทำแบบไม่พลิกกลับด้านเครื่องให้ดูนะ นี่คือหน้าตาโดนัทที่ได้ สีโดนัทที่อยู่ด้านล่างเขาจะเข้มกว่าสีโดนัทด้านบน เครื่องทำโดนัทจิ๋วรุ่นนี้ตัวเคลือบดีนะคะ ลื่นปรื๊ด เดี๋ยวอบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้จะพลิกกลับด้านเครื่องให้ดู บีบแป้งใส่เครื่องปิดฝาอบ 1-2 นาที จากนั้นพลิกกลับด้าน ใช้ความระมัดระวังด้วยนะคะ เครื่องร้อน พลิกกลับด้านเสร็จแล้วอบอีก 1-2 นาที หรือจนกระทั่งได้สีที่เข้มตามต้องการ โดนัทที่ได้ดูสวยขึ้นมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่จะโดนความร้อนของเครื่อง มาต่อที่ตัวที่ 3 ค่ะ ตัวนี้จะมีกำลังไฟเขาเขียนไว้ที่กล่องนะ 700-800 วัตต์ อบได้ครั้งละ 6 ชิ้น เครื่องนี้ป้าซื้อมา 199 เองนะ ซื้อตอนที่เขาโละล้างสต็อกปิดกิจการ เหมือนเดิมนะคะ วอร์มเครื่องให้พอร้อนทาน้ำมันพืชเคลือบบางๆให้ทั่ว บีบแป้งลงไป ปิดฝาแล้วอบจนกระทั่งสุกตามต้องการ เครื่องรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะกับพลิกกลับด้านเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ป้าอบแบบไม่พลิกกลับด้านเครื่องให้ดูนะคะ อบ 2-4 นาทีก็จะได้โดนัทหน้าตาแบบนี้ออกมาจ้า โดนัทจิ๋วมันจะมีฝั่งหนึ่งที่สวยกว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนก็ตาม สีโดนัทที่ไม่สม่ำเสมอทั้งชิ้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับเครื่องแทบจะทุกรุ่น เนื่องจากการกระจายไฟของตัวเครื่อง อย่าง Fry King ตัวแรกที่ใช้ให้ดูก็มีบางครั้งที่สีของโดนัทที่ได้ไม่สม่ำเสมอเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ป้าจะอบแบบพลิกกลับด้านเครื่องให้ดูนะ บีบแป้งใส่เครื่องอบ 1-2 นาที จับเครื่องพลิกกลับด้านแล้วอบต่ออีก 1-2 นาที หรือจนกระทั่งได้สีที่ต้องการ อันนี้จะจับพลิกกลับด้านสะดวกกว่ารุ่นเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าเขามีด้ามจับ มาดูหน้าตาโดนัทที่ได้กันจ้า ออกมาก็ดูดีอยู่นะคะ แต่ป้าว่าเหมือนกับเขาไม่ค่อยเต็มพิมพ์ เดี๋ยวป้าจะลองอบอีกรอบนึง อบแบบไม่พลิกกลับด้านเครื่องค่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ป้าจะเทแป้งลงไปก่อน ปิดฝาเครื่องแล้วอบแค่1นาที เปิดฝาแป้งบางส่วนจะเริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ว่าจะยังไม่ฟูเต็มพิมพ์ ให้เรานำแป้งบีบเพิ่มลงไปที่ด้านบนเล็กน้อย วิธีนี้แป้งจะดูฟูเต็มพิมพ์ขึ้นค่ะ แต่ว่าก็จะเปลืองแป้งมากขึ้น ต้นทุนต่อชิ้นก็จะสูงขึ้น ปิดฝาอบ 1-3 นาที หรือจนกระทั่งแป้งสุกตามต้องการ แป้งก็จะดูฟูขึ้นอวบขึ้นนะ แต่ก็แลกมากับต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน มาต่อที่เครื่องตัวสุดท้ายค่ะ เครื่องคิตตี้ อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องนิดนึงนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องทำโดนัทจิ๋วเครื่องแรกที่ป้ามีเลย ซื้อมาเกิน 5 ปีแล้วสภาพเครื่องก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ตอนซื้อมาใหม่ๆน่ะใช้ดีมาก เครื่องรุ่นนี้ไฟแรงมากนะคะ 1,200 วัตต์ อบได้ครั้งละ 7 ชิ้น ข้อดีก็คือน่ารักมากมากมากแบบน่ารักมากจริงๆ เหมาะสำหรับเอาไว้ทำโชว์ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ มีการรับประกันให้ 1 ปี เนื่องจากเครื่องนี้ป้าซื้อมามากกว่า 5 ปีแล้วนะคะ ตัวเคลือบเขาก็เลยแบบว่าเสื่อมโทรมไปตามสภาพนะ การใช้งานเหมือนกับเครื่องรุ่นอื่นๆเลยค่ะ วอร์มให้พอร้อนทาน้ำมันพืชเคลือบบางๆให้ทั่วบีบแป้งลงไป ใส่แป้งเสร็จแล้วปิดฝาอบจนกระทั่งสุกตามต้องการ เครื่องรุ่นนี้ป้าจะไม่พลิกกลับด้านให้ดูนะคะ เพราะว่าฝาด้านบนบางส่วนมันแตกอะค่ะ ไม่สะดวกที่จะจับแล้วพลิกกลับด้าน เครื่องรุ่นนี้ไฟร้อนมากดังนั้นขอสารภาพว่าป้าไม่ได้เปิดไฟไว้ตลอดเวลาแหละ แอบดึงปลั๊กออกเป็นระยะระยะไม่อย่างนั้นมันจะไหม้แป้งที่อบได้ก็จะมีฝั่งหนึ่งสีเข้มฝั่งหนึ่งสีอ่อนนะ
แป้ง
นี่คือโดนัทที่ได้จากเครื่องทำโดนัทจิ๋วแต่ละรุ่น จากภาพที่เห็นตรงนี้นะคะ โดนัทจิ๋วที่ทำออกมาแล้วดูชิ้นใหญ่ชิ้นกว้างที่สุดจะเป็นเครื่อง HW ซึ่งเขาจะดูกว้างนะคะ แต่ว่าจะค่อนข้างเตี้ย โดนัทจิ๋วที่ทำออกมาแล้วดูอวบอิ่มฟูมากที่สุดจะเป็นเครื่อง Fry King เครื่องแต่ละรุ่นก็ใช้ปริมาณแป้งต่อชิ้นไม่เท่ากันนะคะ ถ้าน้ำหนักแป้งต่อชิ้นน้อย ก็แปลว่าแป้ง1สูตรจะสามารถทำโดนัทจิ๋วได้จำนวนที่มากขึ้น แต่โดนัทจิ๋วก็จะชิ้นเล็กหน่อย ใครชอบรุ่นไหนใช้รุ่นนั้นเลยนะคะ ใครสนใจเครื่องทำโดนัทจิ๋วรุ่นไหน คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าขั้นต่ำ 500 บาทจาก YouTube ลูกค้าจะได้รับ coin cashback 25% สูงสุด 1,000 coin สำหรับออเดอร์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาวันที่ 21-25 ธันวาคม 2567 แล้ว coin เนี่ยจะถูกส่งไปที่ Shopee Account ของลูกค้าภายในเดือนมกราคม 2568 นะคะ